สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และนี่คือรายการ เอส จี อาร์ City Game Review นะฮะที่ผมจิโก้ City Game นะฮะอันนี้ก็คือเอ่อเกม Tales Runner นะครับ Tales Runner อะไรวะ Tales Runner เดี๋ยวนะกูลืมแล้ว Tales Runner อะไรวะ ไอ้เหี้ย Tales Runner อะไรวะลืม เออ Tales Runner Easy นะวันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟนี้ครับโคตรดีเลยเซิร์ฟนี้ครับ อ่านะครับเซิร์ฟนี้ก็แบบไม่ไม่ lag นะครับไม่ค่อย lag เท่าไหร่เออ ก็ก็ใช้ได้อยู่อะเออ ก็ใช้ได้อยู่ นะ ครับ เออเซิร์ฟนี้แบบบายว่าใช้ได้อยู่ก็ไม่มีอะไรมากครับ เออผมว่าเซิร์ฟนี้สนุกดีครับ เออ ผมลองเล่นมาแล้วสองสามรอบ เออ นะครับนะครับ เออนะครับ เออพอพอ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ ตัวผมเนี่ยครับ คือไม่ต้องถามนะครับหายไปไหนสามเดือนครับ เอ่อเอาโน้ตบุ๊กเอาโน้ตบุ๊กไปไปซ่อมนะโน้ตบุ๊กเขายังซ่อมไม่เสร็จสักทีครับ ก็เมื่อซ่อมเสร็จก็วันนี้แหละครับ ก็เลยได้มาก็ถ่ายเลยครับ นะฮะโอเคครับ ว่าเออ ทำอะไรดีวะเพิ่งเพิ่งเล่นแป๊บเดียวเอง อาจจะ เออไม่เอาเลยเราจะเราจะถ่ายเซิร์ฟนี้นี่ อ๋อเราไปดูสวนสาธารณะเซิร์ฟนี้กันดีกว่านะครับผมไม่รู้ว่า bug ได้ bug ได้ไหมไม่ private หรือเปล่า bug บอสเข้าสวนสาธารณะโคตรเทพเลยเฮีย โอเคนะครับ ก็เออ วันนี้ผมว่างมากครับ ว่างไม่มีอะไรทำก็เลย เออเฮ้ยถ่ายคลิปดีกา ถ่ายคลิปดีกาตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้วนะครับสำหรับใครไม่ปิดเทอมก็เสียใจด้วยนะครับ ผมก็ปิดเทอมแล้วครับ เออการบ้านไม่มีเย็ดเด้โคตรดีใจเบย นะ ใครมีการบ้านอะไรมาคอมเมนต์มาแชร์มาเชียอะไรก็ได้นะครับ <laughs> วันนี้เราจะมาถ่าย Tales Runner Easy เพื่อคนไทยนะครับ เออ ตรงนี้ไอ้ จี เอ็ม แบบยังไงอะครับเขาเป็นกันเองมากครับ เออ แหมเราจะมาลองดูกันเย่ ตอนแรกผมก็ว่าแบบ เอ้ยแม่งเทล Tales Runner โอ พี Runner คือมันอย่างนี้ เซิร์ฟมันรีหมดเลยคน ไอ ดี ซ้ำกัน แล้วมันรีแล้ว จี เอ็ม มันรีเซิร์ฟโคตรเซ็งเลยครับ แล้วทีนี้แบบของหายแม่งหมดอะเล่นใหม่แม่งหมดเลยอะ ผมเลยเลิกเล่นนะครับก็เลยไม่ก็เลยมาหาเซิร์ฟอื่นเล่นดูก็เจอเซิร์ฟนี้ครับ Tales Runner Easy ครับแต่ในสถานะนะก็เป็นฤดูหิมะนะครับซึ่งตอนนี้อากาศประเทศไทยนี่แม่งไม่หนาวเลยครับ อันนี้ก็เป็นสุปกรณ์นะฮะโอเค อันนี้ก็ไอเฮียลิงไม่รู้ทำเฮียได้นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบ กิวอะไรวะ แต่งงานกันหรือเปล่าวะ เออแต่งงานกันอันกลางแล้วก็กิวแล้วไอ้เฮียไอ้เฮียอันนี้คืออะไรวะ ลืมแล้ว อ๋อแหวนแต่งงานใช่ปะ อ่าเชิญนี้โอ้ดูอะสวยไหมครับสวยไหมล่ะครับเป็นไงครับรู้ยัง เออ แอะต้องคุณพวกคุณไม่ไม่ลองไม่ลองอยู่ได้ครับ ต้องเข้ามานะครับอย่าอย่าหาว่าเซิร์ฟนี้ถ้าไม่เข้ามาแล้วอย่าหาว่าเซิร์ฟนี้ไม่หนุกครับ เพราะว่าจะจะนะเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวจะรู้เลยว่าเป็นยังไงนะเออเข้ามาเดี๋ยวจะจะนะเดี๋ยวจะรู้เลยหรือจะไป จะถุย ผิดเรื่องแล้วครับ โอเค เซิร์ฟนี้กิจกรรมมีทุกวันครับแล้วก็มีแจกตัวมินิเกมด้วยนะครับ เอออันนี้เดี๋ยวเราลอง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 ไปเดินชมสวนสาธารณะดีกว่าครับ ก็เป็นดังนี้ครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ อี ไอ้สัสเหยียบดิแย่ โดโดโดเอื้ออะไรวะ โอเคครับเราจะไปดูมินิเกมกันนะครับ ว่ามีมินิเกมอะไรที่แปลกใหม่หรือเปล่าลองดูดิ เออก็ไม่มีนะครับก็มีนี้ปกติ Dark Emperor ใครวะ โอเคครับอืม ต่อไป เราจะไปดูระบบระบบของ นี่ครับระบบนี้ครับ ไปดูเลยครับ ก็จะเป็นระบบแบบ ให้เราเลือกการ์ดนะครับ เลือกการ์ดปีเอโร่เฮียเราไม่รู้เลือกแบบมันจะเป็นการ์ดอะพอเราเปิดแล้วก็จะแล้วแต่ว่าเราจะได้ปีเอโร่สีอะไร แล้วพอเราได้สีนั้นเราก็จะได้หมวกปีเอโร่แบบที่ผมใส่ตอนนี้ครับเออแล้วก็จะได้ชุดเทพกับชุดมารขั้นหนึ่งไม่ใช่ชุดเทพมารนะชุดเทพกับชุดมารย้ำเลยชุดเทพกับชุดมาร ไม่ใช่เทพมารสถานเทวเลยนะอีกชุดนะ เออ นะผมก็ได้สีสีสีฟ้าไอ้ มาหมุนใหม่ดิเอ้ยหมุนไหนเลือกใหม่อันนี้ก็ต้องต้องมาฝั่งไอ้กอีกษัตริย์เฮนรี่บนนะฮะ เออ อะอะไรของมึงเนี่ยโอ้โหมึงเรียนกันเป็นสีลุ้งเลยนะม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองใส่แดงโอ้โหเจริญชีวิตมึง กูจะได้ใครวะ รอดูครับว่าจะได้ใครนะฮะเออ ไอกษัตริย์เฮนรี่แม่งก็บ่น มึงบ่นหรือมึงแดกมาม่านั่นแหละเออ สั่งเร็ว เร็วไอ้กูจะเลือกการ์ดเออให้กูเลือกที ผมถนัดมือซ้ายครับผมต้องเลือกมือซ้ายครับ การ์ดแม่งซ้ำอีกเออ เจริญเธอมึงเอ้ย เออรีวิวระบบสัตว์เลี้ยงไง ไอ้สัตว์กูยังไม่ได้แข่งสัตว์เลี้ยงยี่อะไรเลยกูต้องโอ้กูจะนั่งรีวิวหน่อย แม่ง เด็ก ออกแม่งเลยออกแม่งไอ้สัตว์ออกไม่ได้ด้วยเจ็ดเคกูเล่นก็ได้ เฮ้ยขอโทษที่ทำให้เสียเวลาครับกูไม่มีโปรแกรมตัดต่อด้วย จริงเบยครับ อือ <laughs> เขาเชื่อแล้ว เราเราเราจะไม่เสียเวลาแล้วครับ กูเสียเวลาเองกดเซตนานเกินลืม จุ จุ หูเกตไม่งแล้วเร็วๆรีบรีบผ่านเลย เออจบ นี่สัตว์เลี้ยงไม่รู้มีใหม่อย่างนี้ไม่ได้เช็คเลยครับ โอเคก็มีดังนี้มีเป็ดหมูหมากาไก่ตัวเหี้ยก็ไม่รู้ฮะเออไปซื้อไป ก็คิดว่าไม่มีใหม่ครับโอเค อืมมีอามีอาบังด้วยนะครับอาบัง อาบังพ่อ อ่ามีอาบุก็ปกติอะน่าจะมีอยู่หลายเซิร์ฟอะนะครับ เอ่อ มีอะไรวะ เออนี่ ผมจะบอกอะไรให้เซิร์ฟนี้หมุนมังกรค่อนข้างยากอยู่นะ หมุนหมุนแล้วได้ขั้นหนึ่งนะครับนี่เออผู้โชคดีครับ คือมิสเตอร์แซดเอ็นครับเขาหมุนได้มังกรมังกรจีนสองรอบครับแล้วเขาส่งมาให้ผมแบบยิดดี้ นี่มังกรจีนสีน้ำตาลแต่ผมอยากได้สีเขียว ไอ้สัสอะไรวะกูไปกดสกายนะเมื่อคืนแล้วเนี่ยเออเฮียอะไรเนี่ย อะไรวะ อ้าว game error ไอ้สัส game error พ่องกูยังรีวิวไม่จบเลย เฮ้ยเกมจะดับแล้วเว้ยอ่ะอ่ะอ่ะจอสีน้ำตาล อ่ะยินดีด้วยนะโอเค ไอ้สัตว์เกมไม่ใช่อะไรเอองั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเย้ ไอ้สัส